เอา
ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันกับเกม Slender Teletubbies นะ ซึ่งเป็นเกมที่เพื่อนของผมนะครับ ก็ชื่อมิกนะ แนะนำมาเขาอยู่ข้างๆผมพี่เองเลยครับ สวัสดีครับคุณมิก
สวัสดีฮะ
โอเคนะฮะ ก็
เหรอคะ
เรามาเล่นกันเลยดีกว่านะฮะซิงเกิล
ทำไมนี่คือเพื่อน
แล้วก็เอาโอ้ยระดับเราต้องตอนกลางคืน
ตอน นะ ตอนคืนนะ
โอเคครับ กด E เพื่อเริ่มนะฮะ
มอง ลูกกูปิดไฟ
แม็กเล่นเต็มหน้าจอหน้าจอเท่าไหร่วะ
หน้าจอไม่รู้อะยี่สิบเก้านิ้ว
ยี่สิบเก้านิ้วมันอืมมองไม่เห็นมันจะปิดไฟฉายน้ำจะติ่งอะไร
ไม่เอามันเลิกกูเดี๋ยวมันเห็นกู
เอ้ยเดินไป
มึงมึงไงมึงจัดเลยเถอะ
เดี๋ยวเราต้องเดินไปตามทางทางทางดินดินอยู่ไหนวะ เอาเร็ว เอาเร็วเจอละเจอละ
เออเจอแล้ว
โอเคถ้าตามเออเดี๋ยวเดี๋ยวจากที่ผมเอ้ยเราเจอแล้วอะไรเนี่ย
คาตัด
ไม่บอกนึกว่าพะแนงหมู
เหรอครับ
เอ้ยอะไรวะ
คาตัดมันก็เดินเข้าเก็บดีหอย
มันมันเหมือนเลย ทำไมคัตตาร์ดเรืองแสงเลยลองปิดไฟ
เออว่ะ
คัตตาร์ดเรืองแสง
เดินไปเดินไปเดินไปเก็บ
พอเลยกันครับ
นี่ไง อ่ะเอาทางทาง
งงแม่งแยกหอย
เอาเร็ว เอาเร็วอุ้ยตกใจนึกว่ามีคนก้มอยู่
เร็ว อ่า วันนี้นะครับเรามาอยู่กันกับเออป่าพิศวงนะครับซึ่ง
นะครับ
เออ เรามาทุยเออเออตามตันนะไปดีกว่า
เอย เออตอนนั้นกูจำได้ที่กูถ่ายอ่ะ กูปีนขึ้นภูเขาลงมาทีนึงแม่งมาอยู่ข้างล่าง
ไม่ เออเราเราไปตามทางดินนะฮะ
เหรอครับ
เพราะเขาบอกว่าถ้าไปตามทางดินเนี่ยจะเจอบ้านง่ายนะ
อ๋อแล้วครับ
แต่ได้ที่จบจีเวนนะฮะไม่อยากเล่นนาน
อ่ะกลัวแล้วครับ
เอ้ยนั่นมัน
คาตา
เรืองแสง เย่สองอันแล้ว
มึงรอเก็บไอ้ได้หกอันดิ กูว่าแพ้เนี่ยแหละเอ้ยแล้วถ้าแม่งโผล่มาทีอ่ะหน้าจอขนาดเนี้ย
อือหือ
กู
ลืมตากับกูเลยครับโอ้ย เนี่ยครับแม่ง
ไม่หรอ ถ้ามึงเห็นอะไรม่วงๆอยู่ข้างหน้ากูปิดตาคนแรกเลย
กูหลับตาเดินเลยหลับตาเล่นเลย
กูว่ากูไม่หลับอะ
ดีนะกูใส่หูฟังอยู่เสียงแม่งไม่ค่อยชัด
แล้วครับ
ๆไม่กล้าไปอ่ะ
เดี๋ยวไม่เอาอะไรมากเดี๋ยวกูเบาเสียงให้เอาเปล่า เอาเปล่า
อืมไม่ได้ This is a storm
มาไหนเล่นให้มาสำหรับคนเล่นมา
ไม่ต้องหรอกไม่ต้องหรอกเล่นเอง
เล่นให้กูรู้มึงไม่กล้ามากูเล่นให้
กูมึง มึงเนี่ยดูไว้เงียบๆก็พอ
เงียบห้อง
โอเคมีเสียงก็ได้ นี่ไง
อะไรต้นไม้ทำไมอ่ะ กูตกใจมึงดูดิหน้าจอกูเป็นรอยมึงไม่เรื่อง ไม่เป็นลูกตาเลยอ่ะ จุดสองจุด
เออ
ต้นร้อนอ่ะ
อื
ก็ปิดไฟเดี๋ยว
ม ปิดทำไม
เพื่อความสนุกของคนดูเพื่อความลุ้นระทึก
ไม่เป็นไร แล้วเพื่อความเพื่อความระทึกขวัญของคนเล่นเออมันมันเอ้ยน้ำมันคาสตาร์ดเอ๊ะควันอะไรอ่ะ
เออว่ะ ควันอย่างเงี้ยแหละมันมีบ้านอยู่ใกล้ๆเนี่ยกูจำได้
เอ้ยขนม
เดี๋ยวดิกูกลัว ไปเอ้ย ดิเว้ย อุ้ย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 จะตกเก้าอี้อ่ะ
มันเตา
ไอ้เต้อย่าหันไปดิ มึงเดินไป ไปชิดดิหอย โอเคฮะอย่าหันหลัง กูกลัว โอ้ย
โอ้ใครตกใจคนแรกใครกี้คนแรกวะ
กูไม่กรีดเลยกูจะเงียบกูสะดุ้งเกือบตกเก้าอี้เลย แล้วแล้วมึงเดินวนมาทำไมเตอสิครับ
เราไว้พักกันก่อนดีกว่า
ไปพักแล้วอยู่แม่งตามแม่งตามนะเว้ย
ต้นไม้ต้นนี้มันแปลกๆ จริงอะ
เออ ยิ่งเล่นคนเดียวยิ่งตามถ้าเล่นสองคนแม่งจะสุ่มไว้ว่าคนไหนจะโดนตาม
คือเราก็ตกใจเลยเนี่ย
เออ
แบบเดินอยู่เงียบๆอะโอ้โห
เออ ที่จริง Slender จะเป็นเกมที่เอ้ยเป็นหนังที่เด็กเขาดูนะ เราเอาคลิปนี้ไปให้เด็กเขาดูสิฮะ
เทเลทับบี้
เขาจะเลิกดูเทเลทับบี้เลยทันที
หมดเวลากัน
มองท้องฟ้าดิมองท้องฟ้าดิเอากลัวมาที่เดิมมองตรงนั้นให้เห็นว่าว่าต้นไม้มันอยู่ตรงไหนจะได้เห็นช่องไปทะเล
นั่นนะต้นไม้ใหญ่ๆที่มันเป็นกลางเขนออกมานะ
เออตรงไปตรงนู้นตรงนู้นเออเดี๋ยวจะก็เจอทะเลละ
เจอทะเลก็จะไปเจอไอ้เหลืองใช่ปะไอ้เหลืองมันตาย
เออ ไอเหลืองไอแดง เออเดินมาเถอะ
คิดว่ามันเป็นแค่เกมเป็นแค่เกมเป็นแค่เกม
เป็นแค่เกมครับงั้น
โอ้โหคนเล่นนี่หลับตาได้เลย
งั้นขอดูห่างๆนะฮะ
อย่างเอ้ยเขาอีกแหละ
เดินตามเขาไปดิเดี๋ยวก็เจอบ้าน เขาบอกให้อย่างนะเปิด
ไม่ไม่กี้หล่อนเลยเนี่ยอือเราได้คัตตากี่
ไอ้เปิ้ลไปไหน
เอาไปทางนี้เหรอ
เออ
อุ้ย อุ้ยต้นไม้ติด นั่นไงอะไรอ่ะเอ้ย
เฮ้ยในถ้ำมีถ้ำด้วยเหรอกูเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย
crush custard
โอเค
สี่ชิ้นแล้ว
ระวังสองชิ้นระวังแม่งจะตามติดตูดเลยนะเว้ย
ตามประชิดเลย
ชิดแล้ว
ชิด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 
ชิดชิด
ต้นไม้อยู่ไหน อยู่นู่นนะฮะ
เฮ้ยมองทางด้วยดิมันมาหนีไม่ทัน เฮ้ย
โอ้ใครอยู่เอ้ยรองเท้านายสวยดีนี่นะ
หรอครับมันกูว่าเท้ากับตัวในสีเดียวกันเลย
เข้าป่าเลย
หรอครับ
โอเค
น่า
ไหนอะ
อู้
ไม่ค่อยกล้าเดินเลย
หรอครับ งั้นเดินเดินไปเลยมันก็เจอภูเขาอะ
หลับตาเล่น
อย่าหลับตาเห็น
โดดเอ้ยโดดโดดแม่งไหวมี เราเจอผีก็อยู่
แต่กูว่าไอ้นั่นน่ะไอ้ไอ้ม่วงอะตอนเราตอนเรา
มันน่ากลัวชิบหายเลย
แม่งกระโดดโคตรสูงอะ
เออ เออ นี่นั่นอะไรอ่ะโอ้
ไม่เตอร์ ไม่ต้องไปนั่นอะไรหรอก เฮ้ยนั่นไงทางนู้นทางนู้นนั่นน่ะทางนู้นตรงไปเรื่อยๆเจอทะเล
ทะเลยังมีคัสตาร์ดอยู่หนึ่งอัน
อืมแล้วเข้าบ้าน เข้าบ้านอีกหนึ่งอันปุ๊บเราจะเจอประชิดเลย
นี่ไง ต้นไม้นี่นะ
เอ้ยนั่นน่ะนั่นนั่นนั่นขวามือเอ้ย ขวาหรือซ้ายนั่นแหละ สักทางครับ
ซ้าย
สักทาง
ไปไหนอ่ะ
ดูไง
อย่าดิกลัว โอ
น่าส้งสัยนะแล้วไผ่ผมเงียบ กูนั่งปิดตาอยู่
อืม กลัวที่โอ้ทางตัน
ไม่ต้องผามอ่ะกลัวเหี้ยอะไรกลัวไอ้ม่วงไง
พี่ไอ้ไอ้เหลืองไอ้แดงนี่ไม่ค่อยน่ากลัวอะไรเนี่ย
นั่นน่ากลัวเพราะตอนภาพแม่งโผล่มา
แล้วมองเท้าไอ้แล้วมองไม่เห็น
เดี๋ยวมองเท้าเงยหน้าขึ้นมาอีกทีอยู่หน้า
เราต้องเดินชิดริมทะเล จำจำจำ
เฮ้ย ไปชิดริมทะเล
เอ้ยเจอขาสว
เดินมาดิเร็วๆเดี๋ยวม่วงมา
ย
เอออีกอันเพื่อน
เราต้องไปส่องพิสูจน์
ไม่ต้องส่องหรอกครับ
แล้วเราต้องไปไหน
เข้าบ้านเดินเข้าบ้านเข้าบ้าน
ในบ้านอ่ะ
ขวามือเออขวามือเดินตรงมาเลยขวาขวาขวาไอ้หอเออตรงมาเลย กดชิปด้วยโอเค
ไหนบ้าน
ตรงไปเรื่อยๆขวานั่นน่ะเดินเลาะภูเขาไปเลยแต่ก็เจอบ้านอ่ะ
คุณมิกก็เคยเล่นมาแล้วนะฮะซึ่งผมประสบกงประสบการณ์ประสบเกินอะไรก็ไม่มี
โอ้พวกมึงเล่นไม่ได้กระตุก เขาเลยต้องมา หลอนครั้งแรกในชีวิตเขา ไม่
จะนอนหลับไหมเนี่ย
เออว่ะ
บ้านเหรอ
มึงเดินลงไปข้างหน้า เดี๋ยวก็เห็นเองอ่ะ
ต้องเดินริมเขาไปเหรอครับ
ใช่ฮะ
เฮ้ยน่ากลัว
เออมึงจะเดินขึ้นภูเขาทำไม
เกมเกมนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครอยากได้เดี๋ยวผมส่งลิงก์ให้นะฮะใต้ใต้คลิปเลยเบยเงยเงยเงย เชยเลย
โอ้ย เขาเล่นแล้วเขาจะมีฟุกไงไม่ได้เล่นขายเครียด
งั้นมันต้องโหต้องมีมุก
อืม
นะฮะตั้งคำถามเลยครับคุณมิกผมตอบได้ทุกคำถาม
นะครับ
ทุกคำถามมีคำตอบ
อ๋อคนหนึ่งคนก็มีผมกี่เส้นนะ ไหนตอบสิครับ
มีผมหลายเส้น
เอาเอาระบุมาเลยฮะเท่าไหร่กี่เส้น
นี่เปลี่ยนคำถามดีกว่ามึงถาม
อย่างน้อยฮะ โค โคอะไรเล็กที่สุดฮะ
เออ โคกำลังกล้วย <laughs>
โอเคฮะ
นี่เหมือนขับรถเลยครับเล่นเกมขับรถ
เอามึงไม่จากบ้านแล้วเหรอครับ
บ้านอยู่ไหนอะ
มึงเลยมาแล้ว
รอ
มึงจะไปสุดแมปอยู่แล้วฮะ หรือหรือกูมองไม่เห็นกูก็ไม่รู้
แล้วขับรถเลยเล่นเกมขับรถเนี่ยแล้วขึ้นเนินแล้วมันจะอ้าวติด
เฮ้ยเดินเดินดูทางมากอย่ามาบึ้งนะเดี๋ยวเจอม่วง
เดินตามทางหิน เดิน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 อู้วัดเจ็บ
อุ้ยใกล้ถึงบ้านแล้ว
ก็ถึงบ้านเร็ว
หรือว่าแม่งอยู่ในบ้านวะ
นี่นี่บ้านมัน
ไม่รู้เลย ไม่ใช่
ตาย